เราอยากบอกว่า Next Idol เราจริงจัง เราจริงจัง
อาจจะเข้มงวดนิดนึงครับโรงเรียนเราเพราะว่า
เราจริงจังแล้วเราก็
เราก็ตั้งใจอยากจะให้เด็กๆทำออกมาได้ดีฮะเราก็จะเป็นโรงเรียนที่ผู้ปกครองที่มาเราจะบอกอยู่ตลอดว่าโอเคคุณ
เพราะว่า partner เราครูเมย์อ่ะเขาแบบที่เป็นที่ทุกคนเห็นเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปเขาแบบเป็นสายพาแข่งสายปั้นเด็กแบบมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ สมมติผู้ปกครองที่มาเราก็จะบอกว่าฝากลูกกับเราแล้วก็พ่อแม่ก็ไปเดินเล่นได้เลยครับก็อยู่กับเรายาวๆเราก็จะจัดการให้ฮะก็คือเราจะดูถึงเรื่อง
ของเราจัดการ
skill ด้วยแล้วก็ดูถึง
ค่ะ
เราจะสังเกตว่าเขาเป็นเด็กยังไงนะฮะเราก็จะพยายามให้เขาอยู่ในเกณฑ์ของ สิ่งที่เขาควรที่จะเป็นเลย
แต่จริงๆ
ดูว่าเด็กคนไหนจุดเด่นยังไงก็ส่งเสริมด้านนั้น
ใช่ แต่จริงๆที่กิ๊บอยากจะฝากบอกเนาะถ้าวันนี้แบบสื่อแล้วทุกคนได้เห็นข่าวคือไม่ใช่แค่
ถูกต้อง
อยากเล่นแล้ว
สนับสนุนเปาหรือว่าบ้านเราอ่ะจริงกิ๊บอยากได้แรงใจจากพี่ๆสื่อมวลชนจาก คนไทยทุกคนให้สนับสนุนเด็กไทย
ถูก
ให้ช่วยกันเป็นติ่งเด็กไทยให้ช่วยกันแบบเห็นเด็กไทยใครออกใหม่เราต้องช่วยกันเพราะว่าอุตสาหกรรมนี้จะแข็งแกร่งได้ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันทำให้เขามีโอกาสให้เขามีแสงขึ้นมานี่คือสิ่งเดียวที่ทำไมพวกเราถึงจัดงานยิ่งใหญ่มาอันนี้ สิ่งที่เราอยากทำคือเราอยากให้แสงพยายามส่องไปถึงทุกคนแค่ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มีประสบการณ์แล้วได้ทำจริงๆไม่ใช่แค่เปาคนเดียวเปาอาจจะเป็นหนึ่งในส่วนเล็กๆแต่ว่ามีเด็กอีกมากมายที่เก่งแล้วก็มีความสามารถใช่ไหมคะเพื่อนหนูเต้นเก่งเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะเยอะค่ะ
เยอะไหมคะ เยอะมากและอยากชวนทุกคนมาเรียนด้วยกันไหมคะ
ใช่ค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
นี่
ที่ไหนคะ
ที่ Next Idol ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
น่ารักจัง
กิฟจริงจังขนาดนี้ลงทุนไปเยอะไหม
ขอบคุณนะคะ เยอะมาก
ลงทุนไปเยอะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมต้องการก็คือผมอยากให้มันมีเวทีอยู่ในโรงเรียนของเราฮะ
เรามีเวที
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าพี่สื่อมวลชน
โอ้ขนาดนั้น
คือเวทีที่เห็นอยู่ในงานนี่คือเวทีข้างบนอลังกว่าตรงนี้นะครับ
ใช่อยู่ชั้น 3
ก็ใช่ครับแล้วก็ผม นำเข้าทุกอย่างจากประเทศจีนด้วยฮะอยากให้ทุกคนได้ขึ้นไปเห็นเวทีของเราฮะนั่นจะเป็นจุดที่ ทุกเด็กๆทุกคนจะได้ทำคอนเทนต์บนเวทีนี้นะถ้าทุกคนเห็นในออนไลน์โซเชียลก็จะเห็นแบบมีกรุ๊ปเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันแสงสีเสียงสวยมากผมไม่แพ้แน่นอนครับ
คือคิดว่าลงทุนเยอะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด
ครับ
การลงแรงลงใจน่าจะสำคัญกว่าการใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับมันแล้วก็ทำทุกอย่างคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดเพราะว่าคิดว่าเรื่องการศึกษาของเด็กการพัฒนาเด็กไม่มีอะไรที่แพงเกินไป
ถูกต้องครับ
ถ้าเราอยากจะพัฒนาบุคลากรของประเทศเราเด็กของเราทุกคนอ่ะ มันต้องแบบนี้อะมันต้องเบอร์นี้อะ
แล้วก็เป้าหมายของเราอนาคตก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะก็5
ใช่
ปีข้างหน้าเราก็อยากจะทำให้มันใหญ่ขึ้น เปิดสาขามากขึ้นแล้วก็
อาจจะเป็นโรงเรียนมัธยม
สุดท้ายเราอยากจะทำเป็นโรงเรียนมัธยมครับอยากจะให้มันมีวุฒิ
ใช่ที่จริงจังของที่นี่
เป็นวุฒิของ
กระทรวง
กระทรวงครับเป็นสิ่งที่เราเป้าหมายของโรงเรียนเรานะ Next Idol
ค่ะจริงๆแค่หวังว่าวันหนึ่งถ้ามีเด็กของ Next Idol ใครสักคนไปเป็นดารานักร้องระดับ ประเทศระดับโลก
โลก
นั่นก็คือความภูมิใจของคนไทยเราทุกคนแล้วเนาะเวลาเราเห็นศิลปินไทยไปถึงตรงนั้นว่ามันคือแค่นั้น
แค่อยากได้ยินแบบว่าลูกศิษย์คนนี้เคยเรียนที่ Next Idol อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เราก็รู้สึกภูมิใจมากแล้วครับ
ไปกัน อ่า ใช่ค่ะแค่นั้นเอง
ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณ
ฝากด้วยครับ
เปิดแล้วเนาะเปิดแล้ว
ค่ะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
วันนี้
ขายที่ที่ไหนยังไงขายทีค่ะ
ค่ะวันนี้ บอกเลยค่ะที่ไหนคะ
ครับผมก็วันนี้นะวันที่ 7 ธันวาคมนะเป็น Grand Opening ของ Next Idol Academy นะครับโรงเรียนของเราอยู่ที่ Chamchuri Square นะฮะชั้น 3 ครับก็เชิญชวนทุกคนมาเรียนกันเยอะๆนะฮะนักเรียนของเราตอนนี้แน่นมากแล้วนะครับเรามีแสงสีเสียงบนเวที
เต็มพอ
เวทีอยู่ในโรงเรียนของเรานะฮะโรงเรียนของเราก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆก็เชิญชวนน้องๆที่มีความฝันนะผู้ปกครองที่อยากจะให้ลูกๆนะเรียนร้องเรียนเต้นเรียน acting นะครับอย่าลืมนึกถึง Next Idol Academy นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกคนด้วย
อีกเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะเรื่องหนึ่ง
ชาวหาดใหญ่น้ำท่วม
เอาเจ้าหาดใหญ่อ่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างอัปเดต
ใช่ไหมเราพูดถึงหาดใหญ่
กำลังใจส่งแรงส่ง
ว่า
ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวหาดใหญ่ทุกคนเนาะด้วยความที่ผมเป็นเด็กใต้นะฮะเป็นเด็กเยาวนะฮะก็ได้ยินข่าวคราวน้ำท่วมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับ
แล้วก็ชาวใต้ทุกคนเลย
พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะฮะเพราะว่าสายเลือดผมเป็นเด็กหาดใหญ่เลยนะฮะก็
บ้านคุณละบ้านคุณบอกเขาไปซิว่าบ้านคุณชั้นหนึ่งหายไปไหนตีจูเอียะ
บ้านผมไม่ว่าจะเป็นรถเป็นหิ้งพระหรือว่าเป็นโซฟาทุกอย่างมันก็
ตีจูเอียะได้ไปบ้านไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ไปหมดเลยครับนะฮะคนที่เก๊กซิมกว่าผมนั่นก็คือแม่นะครับก็ไม่ใช่แค่บ้านผมฮะ
ใช่ทุกคน
ผมมาเศร้าที่สุดคือคนในเมืองครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆบ้านที่อยู่ที่หาดใหญ่ทุกๆคนจริงๆครับ
โอ้เศร้ามาก
แล้วก็ ทางเราก็ช่วยเหลือเต็มที่นะฮะแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวเราอยากให้คนไทยทุกคนช่วยกันนะครับหาดใหญ่ รอบนี้หนักจริงๆนะครับ
พี่ตั้งแต่อยู่มาครั้งนี้มันหนัก
ตอน
ครั้งนี้หนักกว่าปี54ไม่หนักเท่านี้ฮะปี54ผมก็อยู่ผมก็พายเรือไปมาอยู่ครับพายเรือที่บ้านไปมาอยู่แต่ปีนี้ผมไม่ได้อยู่ครับปีนี้ผมรับคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพครับ
แต่
ก็
จังหวะนั้นที่คุณพ่อกับแม่อยู่ที่กรุงเทพ
บ้านไม่ได้มีคนอยู่
จังหวะที่น้ำ
จังหวะนั้นคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่กรุงเทพพอดีครับใช่ใช่
แต่ว่าบ้านอ่ะท่วมไปชั้นหนึ่งท่วมไปหมดเลย
ตอนนี้ไม่เคยดู
ไม่มีใคร
ไม่มีใครอยู่แต่ว่าญาติๆเราอยู่ว่าไงลูก โอเค
แล้วท่วมได้รับความเสียหาย
ตอนนี้เขาจะมองบ้านต่างๆ
เอาจริงๆไม่ใช่แค่บ้านผมอะผมว่าในเมืองทั้งหมดคือเสียหายหนักมากครับของผมเป็นบ้านผมเป็นเล็กน้อยมากแต่บ้านผมบางคนไปถึงแบบ4 เมตรอะไรอย่างเงี้ย4 เมตร 5 เมตรนี่ก็เป็นหนักจริงๆครับก็ถามไทยอยู่ตลอด
หลายคนเป็นห่วงจากตอนนั้นที่บอกว่ามีญาติที่แบบผ่าตัดด้วยอะไรอย่างนี้ตอนนี้คือเขาปลอดภัย
ใช่ครับใช่ครับผมสิ่งที่รู้สึกโชคดีที่สุดคือญาติผมทุกคนได้ออกมาต่อให้เขาแบบรอกัน 4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ได้ออกมาจริงๆเขาก็เล่าให้ฟังครับคือทุกคนแบบเพื่อนบ้านอยู่ห่างกันเป็นแบบว่า10 กว่าหลังครับเขาก็มีการโยนเชือกมาแล้วก็โหนกับข้าวมาแล้วก็แบบค่อยๆค่อยๆดึงมาดึงมาดึงมาแล้วก็ได้กินข้าวกินน้ำนะผมว่าจุดนี้ก็ทำให้ได้รู้ว่าคนหาดใหญ่นี่คือรักกันมากนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงครับ
แล้วตอนนี้พอจะประเมินความเสียหายคร่าวๆของบ้านตัวเองได้
เอาเล็กน้อยครับเล็กน้อยจริงๆครับ
ถ้าเทียบกับคนอื่นน่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
จะ
แล้วต้องกลับไปฟื้นฟูอะไรอีกไหมพี่คิดว่า
ผมว่าผมเดี๋ยวต้องกลับไปช่วยกันฟื้นฟูที่บ้านที่ทุ่งลุงที่แบบรอบๆเพื่อนบ้านเราด้วยกันใช่
ตอนนี้ก็เหลือแค่การฟื้นฟูเนาะพี่เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือ
ไปซ่อมบ้าน
แค่การฟื้นฟู
ตอนนี้คือผมว่าสิ่งที่ต้องช่วยเหลือกันก็คือเรื่องขยะ ที่ต้องช่วยกัน
มีบิกินี่
big cleaning ช่วยกันทำให้อาจจะคนละไม้คนละมือครับผมว่ามันจะค่อยๆฟื้นฟูผมคิดว่าไม่กี่เดือนครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอถ่ายรูป
ถ่ายรูป